สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะศรัทธาพาทำบุญนะคะ แจกเป็นครั้งที่เจ็ดนะคะ วันนี้จะทำอะไรพี่เขียว ผัดผักกาดดองใส่ไข่นะคะ แจกสู่ชุมชนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้จะสายหน่อยนะคะ แต่ตื่นเช้าแล้วเนาะเพราะเตรียมของตอนเช้าเลยนะคะ ก็ยังไงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ จะทำกะเพราไก่นะคะ แจกนะคะ ปัจจัยที่ได้มาก็ตอนนี้ถ้าถ้าพรุ่งนี้ก็ซื้อของก็หมดแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ร่วมบุญมาได้นะคะ ปัจจัยพร้อมเราพร้อมนะคะ ช่วยกันนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ทุกบาททุกปัจจัยนะคะ ที่ร่วมบุญมานะคะ ตอนนี้ได้ทั้งหมดถ้ารวมวันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ เกือบ สองพันเจ็ดร้อย ชุดแล้วนะคะ ที่เราแจกไปด้วยปัจจัยของทุกท่านนะคะ แล้วก็ด้วยวัตถุดิบนะคะ จากพี่จูนะคะ แล้วก็จาก ทุกคนนะคะที่ร่วมมาส่วนใหญ่ก็พี่จูนะคะ เอาวัตถุดิบมาให้พร้อมเงินด้วยนะคะยังไงก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ร่วมบุญมาค่ะโมทนาบุญค่ะสู้ๆไปด้วยกันค่ะ
หลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนักที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่ มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่
เป็นไงพี่เตยวันนี้กี่ชุดคะ
สามร้อยหกสิบชุดค่ะ
แจกครั้งที่เท่าไหร่
จากครั้งที่เจ็ดแล้วค่ะ
อ่าครั้งที่เจ็ดนะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดเจ็ดวันเมื่อวานไปสองพันสามร้อยกว่าชุด วันนี้อีกสามร้อยกว่าชุด ประมาณประมาณนะคะสองพันแปดร้อยชุด
สองพันเจ็ด ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะ ก็อย่างที่เห็นอ่าโชว์เลยค่ะหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อนะคะ ที่เราให้เขานะคะ อิ่มท้องนะคะ พวกเราเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้โห คือเอาง่ายๆนะเหนื่อยนะคะ การทำงานคือเหนื่อยนะ
ไม่รู้จะบอกว่า
เหนื่อยกายนะคะ การทำงานเหนื่อยกายนะคะ แต่เราไม่เหนื่อยใจ
ใช่ค่ะ
มีหลายคนคงมีคำถามที่ว่าเราเอาเงินที่ไหนมานะคะ เอาตรงๆนะ มีคนถามว่าเอาเงินที่ไหนมานะคะ เราขอชี้แจงตรงนี้ว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ของกลุ่มพวกเราที่บอกบุญมานะคะ จะคนละร้อยสองร้อยห้าร้อยพันสองพันสามพันนะคะพี่รับไม่ต้องเอ่ยชื่อนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลงหน้าเฟซให้ดูเลยนะคะ ว่าจำนวนเงินได้มาเท่าไหร่ แล้วของที่เราทำเท่าไหร่จบนะคะเจ็ดวัน ทุกบาททุกสตางค์ทุกสลึงของท่าน และทุกบาททุกสลึง ทุกปัจจัย ทุกแรงกายแรงใจของแม่งานเองนะคะทำเพื่อชุมชนค่ะ สู้ไปด้วยกันค่ะโควิด สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง